เออเล่นอย่างนั้นเลยเหรอโอ้ยเอาไปลนในใดก็ได้
ถ้าตากแดดไม่ทันก็ลนเอานะคะ หัวปลีทำไมมันขาวสวยจังเลยอ่ะไม่ดำเลยแม่
มันบ่
ล่าง
น้ำใส่ในผัก
โอ้โหอาหารเช้าวันนี้
เนี่ย
ซื้อมาฝากยายทองนาค
เนี่ย แม่ได้กินกับข้าวต้มเลยเห็นปะ
โอ้แม่กินปลาร้าบอง
อันนี้ก็ดีนะมีแคลเซียมดีผักไส้ มันขมนะ
ผมนิดหน่อย
แวบ วันก่อนเราทำห่อหมกปลาดุกกับปลาช่อนแล้วมันมันแสบหลายนะครับเราก็มีต้นกล้วยแล้วมันก็เริ่มออกลูกออกผลออกเครือเราก็เลยเอามาทำห่อหมกอีกสักวันหนึ่งวันนี้เป็นห่อหมกปลีกล้วยใส่ไก่แมนบอแม่ใหญ่ท้องนาค
จ้ะ
เอาปลีกล้วยมาสับประมาณนี้นะครับสับประมาณนี้อย่าละเอียดมาก
ลนไฟก่อน สายไฟ
ให้เป็นชิ้นๆแล้วก็ไก่ไก่ก็เป็นไก่อกไก่สะโพกไก่ไงเราก็มาสับนะฮะก็อย่าละเอียดมากให้มันมีความเป็นชิ้นไก่เช่นอย่างเงี้ย เห็นไหมเห็นไหมมีชิ้นไก่นะฮะอย่างนี้ อ่าเครื่องเครื่องเป็นอะไรบ้างแม่
เครื่องก็
เครื่องใส่อะไรบ้าง
มีพริกมีหอมมีกระเทียมปลาร้า
อืม อืม
เกลือ
อืม
หน่อยๆ
ครับ
น้ำปลานิด
เออใส่ข้าวเบียร์บ่
ๆใส่
เออข้าวเบียร์นำ
จ้ะ
ข้าวเบียร์นี่ใส่ทำไมแม่
ใส่ให้มันนัว
มันสิได้นัว
จ้ะ
ห่อหมกคันบ่มีข้าวเบียร์มันก็บ่นัว
มันก็บ่นัว
บ่บ่เหนียว
บ่เลย
ไม่เหนียวไม่นัวไม่อร่อยคือข้าวเหนียวเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ามีความเหนียวหนุบของเขา แล้วก็มี คล้ายๆจริงๆไม่ต้องไปใส่น้ำตาลนะเพราะในข้าวเหนียวเนี่ยมีความหวานธรรมชาติ
อืม เดี๋ยวนะพี่กำภู
ของน้ำตาลอยู่ อะไร
พ่อทำอะไรคะ
สุมไฟใบตอง
พ่อแหวง
เดี๋ยวไปดู
จะจะจะทำอะไร
จะเผาสวนบ่
สุมไฟใบตอง
เออเล่นอย่างนั้นเลยเหรอ
พ่อพ่อโอ้โหฟางฟางมันมีเยอะพ่ออย่าไปสุมอย่างนั้นสิ
เดี๋ยวมัน
โอ้ยเอาไปลนในใดก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้เอามาลนนี่
รุ่นไหน
ฉีกเป็นใบร่อนเอาแก๊สนี้
ลนนี้ลนนี้
ลนแก๊ส
เอาไปลนแก๊สนิดเดียว เสียดายเป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ย
เกือบไปแล้ว
ไฟจะไหม้บ้านก็ตรงนี้แหละครับ
<laughs>
จะห่อหมกแต่ว่าจะเผาบ้านซะแล้วฮะ โอ้ย
อ๋อถ้าตากแดดไม่ทันก็ลนเอานะคะ
แดดเยอะแยะวันนี้พอไม่ยอมตัด
ตัดไว้แต่เขาตัดนิดเดียวพี่ลิน ไม่ใช่เขาไม่ยอมตัดเขาตัดประมาณสองก้านแหละ
โอ้ยเสียดายการตองมันตอง
เขาเสียดายตองพี่บ้านนี้
หมอมันอันนั้นนะตองมันนั่น
เห็นไหม บ้านนี้เขาเสียดายตอง
ตองกำลังออกลูก
ตองมันอันนี้ตองมันกำลังออกลูกมันถอยเบิดเนี่ย
กล้วยกำลังออกลูก เอาอันนี้ยังไม่สุดใช่ไหมพ่อ
ยัง
นี่เขาก็ออกยังไม่ทันทุดง่ายหรอกหลายเขี้ยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาใบยอมาให้เอ้ย โอ้ยคุณรัชนี
ด้วย
ยอเรา ยองามมากมากขอบอกเลย
ทำไมใบใหญ่จังเลยเอาใบแบบไหนอ่ะ
เอาได้หมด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 
ไม่แก่เหรอ
โอ้ยยิ่งแก่ยิ่งอร่อยเด้อ ข้างๆส้วมมันงามวะ
เอา
ฮะ ปลูกไว้ที่อื่นมันไม่งามพี่ลิน ไอ้ต้นอื่นที่ปลูกไว้ที่อื่นมันไม่งามทำไมปลูกข้างส้วมมันงาม
ไม่ต้องตอบ
เหรอ
อ๋อปลูกก่อนที่จะสร้าง
ต้นอื่นเนี่ยโอ้โห
เพราะฉะนั้นทุกอย่างเอามาไว้ข้างส้วมนะคะ
ใช่
อืมช่วยกันให้ปุ๋ย
ไอ้พวกใบยอเนี่ยมันปลูกข้างส้วมมันงามจริงนะ
อ่ะแม่รอแล้ว
อืม
เฮีย
อืม อ้าว อันดับต่อไปครับเป็นห่อหมกปลีกล้วยใส่ไก่
อ
โอื
มดูเครื่องดูเครื่อง
้
หัวปลีทำไมมันขาวสวยจังเลยอ่ะไม่ดำเลยแม่
แม่พูดถึงกล้วยเนี่ยนะมัน เป็นพืชที่ปลูกแล้วไม่มีอะไรที่ได้ทิ้งจริงๆนะ
อืม
ใบเอามาห่อหมกทำนู่นทำนี่ห่อข้าวเหนียวห่อเอาไปรองเวลาเราทำเป็นอาหารประเภททอดผัดนะ รองเสิร์ฟก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องห่อหมกถูกไหม
อืม
กล้วยนะ อ่ะใบ ลูกก็ได้กินเอาไปทำกล้วยทอดกล้วยฉาบกล้วยนู่นกล้วยนี่
อืม
ปลีกล้วยหลังจากให้ลูกอาจจะบางบางเครืออาจจะแปดเก้าหวี
อืม
หลังจากนั้นจะเหลือปลีเอาไว้ก็มาทำเป็นอาหารอะไรห่อหมกนี่ก็ได้จริงๆปลีกล้วยทำอะไรได้อีกแม่
ห่อหมกได้ทุกอย่าง
เออ
ต้มกินก็ได้ลวกก็ได้
ต้มลวกกินกับน้ำพริกก็อร่อย
อื
เออลวกกินกับน้ำพริกก็อร่อยแล้วก็ต้นกล้วยนะเห็นเป็นต้นนะ
ม
ทำอาหารคนได้อีกใช่ไหมพ่อ
จ้ะ
แกงเคยกินแกงต้นกล้วยไหมคุณรัชนี
แกงหยวก
เออแกงหยวกแกงหยวกแกงหยวกใส่อะไรแม่
แกงหยวกก็ใส่ไก่ใส่นั่นแหละ
ใส่ไก่ใส่หมูได้ไหม
จ้ะได้
ใส่ไก่นะ
ใส่ไก่ใส่หมู
ใส่ไก่น่าจะเข้ากว่า
โอ้นี่ห่อหมกโอ้นี่มันห่อหมกนะฮะ
เอาใส่ถุงไปกินเด้อ
ห่อมะเขือลายมะเขือเหลืองนี่แหละ
เฮ้ยอันนี้กรอบนะอร่อย
เอาไว้ถ้าทำแนวจักหน่อย
อันนี้รู้สึกแนวมันจะ
อ้าว แล้วคุณทำไมไม่เย็บ
มันไม่หยิบไม่ถึง
เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปล้างอีกทีหนึ่ง
นี่กำลังดกเลย
เข้าสวนนะ คุณชอบกินไม่ใช่เหรอ
ใบไอ้นี่เหรอตัดเลย
เออใบบัวบกเนี่ย
ใบบัวบกช่วงนี้ช้ำ
ใครใครทำให้ช้ำ
<laughs> ใครทำให้เธอช้ำ
ใครทำให้เธอช้ำ
เอาสักกำหนึ่งก็พอใบบัวบกมันเคี้ยวยาก นี่งามมากแล้วเนี่ยแม่ใส่ปุ๋ยอะไรอะตรงเนี้ยทำไมมันขึ้น
ที่ท่านได้ใส่อะไรปลูกเฉย
อ๋อ
ปลูกเฉยๆเห็นไหม
คือมันขึ้นแบบว่าซัดกึ่งเดิงขึ้นมาเลยอะค่ะ
กินแบบปนๆดีกว่าแล้วชนีเออผสมผสานเอาคุณถู
อืมมาถือให้เอามะเขือตรงนั้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้นเนี้ยต้นเนี้ย
มีอีกเหรอ
กำลังดกกำลังดกเป็นใหม่กำลังดก
นี่ไง ต้อง
เอ้ยเอาไว้ก่อนมันยังน้อยอยู่
นะ
มันยังนิดเดียว
มันไซส์นี้เปล่า
เอ้ยยัง เนี่ยที่เราเก็บแล้วนั่นน่ะ
พันเดียวกัน
ตัวโน้นมา
นี่นะคะ เช้านี้เราจะได้ผักแม่ไปกินนะคะ
ไม่ครับบอกว่ากินกันได้เขาไปลวกกินกันน้ำพริก
โอ้ยเราก็ไม่บันพันไหนเราก็ไม่กล้ากินเนาะ
สวรสเนี่ย
ท่านรู้จัก
เกิดชักแงกๆตาตั้งขึ้นมาทำไงอะคะพี่
โอ้ยทำประกันไว้ก็ล่ะ
<laughs> คือสาวรสเนี่ยเขาก็กินลูกกันอะนะ เราอย่าเสี่ยงเลยเรามีผักเยอะแยะ
อันนี้คุณรู้ไหมคืออะไร
ผักบุ้ง
เออ
เอาไว้ผัดน้ำมันหอยอะไม่เอา
สักนิดนึงเอาไปกินอ่ะเอาไว้เดี๋ยว
นี่มาถ่ายเอานี้
อะไรพ่อ
ถ่ายเอาบอกเขียเชียร์นั่นน่ะ
มาเคียเคีย
มะเขือเขีย
ถ่าย
ออกแล้วเหรอมะเขือเขีย
ถ่ายนั่นน่ะเปิดเปิดออก
โอ้ยดูนี่
อุ้ ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปกินเอาไปกินสด
อันนี้ต้องให้เพชรเก็บแล้วเก็บไม่ไหวแล้วเรา
ดูเอาใส่มาเลยเขากินเอง จิ้มเกลือกินอร่อยหรือไม่จิ้มก็ได้พันเนี้ยเออตัดมาอย่างนี้แหละเดี๋ยวไปล้างเอง เลอะดินก็ไม่เป็นไร โอ้ยเสียดายเนาะไม่มีใครเก็บ
อ้าวชาวสวนขึ้นมารอแต่เช้าแต่บัดนี้ ฮะ
<laughs>
เอ้า มันรอ
อันมันเป็นอย่างนี้เอง
โอ้
มันไปอันนั้นมันไปยำรอบมาเนี่ย
ยามรอบได้ได้ปลาบ้าง
มีชุดชุดยามรอบ
ปลากับปล่อยแล้ว
ใส่รอบได้ปลาแล้วก็ปล่อยเออแล้วทำทำไมอ่ะ
เอา
ทำเพื่อ
มันว่าง
ทำเพื่อให้มันปลามันไหล
ให้ดูมีกิจกรรม
อ๋อเอาปลามาปล่อยข้างในบ้าน
เมื่อคืนเนี่ยป้าออกไปอยู่หน่อย
เฮ้ย โอ้โห
อุ้ยเหรอ
ช่วยตัดกันหน่อยนะเพราะว่ามันจะเสียหมดแล้วว่ะเพชร
เอาเสียกับเสียตอนตัวมันกินไม่ไหวเลยเนาะ
ตัดมาเลยเพราะว่าเขากินไม่ไหวเดี๋ยวเรา
ช่วยเก็บกันหน่อยโอ
เดี๋ยวเราเอาไปกินเอ้ง
ตายละ
นี่นะคะ
คือปลูกดกแท้ละพ่อใหญ่
ตรงนี้ดินเริ่มดีแล้ว
อ่า
เอาจะเจ็บไปให้ยังล่ะ
เอาไปกิน
ลองให้กินสดๆดู
โอ้สะอาดปลอดภัยไร้สารพิษ โอ้อาหารเช้าวันนี้ คุณกำภูกินกับคุณแม่นะ
มาคุณรัชนี
คุณแม่ต้องหนัก
จ้ามา
แม่กินข้าวต้ม
มีอะไรกินมั่งคะแม่
กินข้าวต้มจ้ะมีหลายอย่าง
อ่ะคุณนั่งตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้แสงมันสวย
นี่
เดี๋ยวนะอันนี้คุ้นๆ
จำได้ป่ะ ที่เราไปซื้อกันมา
ที่พังงา
จากพังงาใช่ไหมที่เราไปพังงามา
พังงาหรือภูเก็ตนี่แหละ
เนี่ย
ซื้อมาฝากยายทองนาค
เนี่ย แม่ได้กินกับข้าวต้มเลยเห็นไหม นี่ก็ดีนะแม่
จ้ะกินข้าวต้ม
เนี่ยแม่ให้แม่กินกับข้าวต้มแม่ก็ชอบกินข้าวต้ม
โอ้แม่กินปลาร้าบองแจ่วบอง
ปลาของแม่เอง
ทีละหน่อย
กินได้นะ
กินได้กันมีเพชร
ถ้าไม่เผ็ดกินได้หมด
จ้ะ
หมอไม่ห้าม
เขาทำให้มีเพชรที่ละกระปุก
<laughs>
นี่แม่
จ้ะ
อันนี้ก็ดีนะมีแคลเซียมดี ปลาเขาเรียกปลาอะไรนะรัชนี
ปลาชิงช้าง
ปลาชิงช้าง
แต่ว่าอันนี้จะเป็นปลาทะเล
จากทะเล อืม
อืม กินให้ดูหน่อย
น่ะน่ะ
กินมะเขือแก่กับเป็น
น่ะ
แต่กรอบนะ
อืมกรอบดีจัง
เปลือกเปราะมากเลย
อืม มีใบบัวบกด้วยวันนี้อืม เนี่ย บัวบกปั๊บ
กินกับอะไรดี
นี่ไงแจ่วแม่ทองนาคนี่ไง นี่แจ่วแม่ทองนาค อืมอ่า อืม
แม่กินข้าวต้มกระเจียว กินข้าวต้มกระเจียวบองแล้วก็ปลาทอดปลาเล็กปลาน้อย
อันนี้ผักใส่ยังไม่เคยกินดิบๆลองลองชิมดูไหม ผักใส่ นี่ แจ่วแม่ทองนาคผักไส้ อืม
<laughs>
ผมนิดหน่อย
มันขมอำลำไหม
ขมแรงแหละมันไม่ได้ลวกด้วยไง
เออ อืม
ล็อตนี้หมดแล้วก็หมดเลยเดี๋ยวทำใหม่เดี๋ยวทำใหม่
ลากไปจะกิน
สีมดแล้วสีมดแล้วเอามาให้อีกหน่อยนะ
จ้า